สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาทำอาหารให้ดูนะคะ มันจะเป็น broccoli กับ carrot casserole เครื่องปรุงก็ทำง่ายๆ เครื่องปรุงพี่ก็บอกให้ก่อนนะคะ ก็เราก็มี เตรียมไว้ให้แล้วว่า broccoli นี้เดี๋ยวให้ดูนะคะ หัวหนึ่ง เราก็ต้มให้พอ เขาสุกนิดหน่อย นะคะ นี่ก็หัวหนึ่ง แล้วก็ แครอท นี่เราก็ตัดเป็นเต๋าๆ เราก็ต้ม เครื่องปรุง เสร็จแล้วเขาก็จะมีชีสแล้วก็ หลาย ๆ อย่างนะคะ ที่เรามีในตู้เย็นนะเราพี่ก็เอาสามอย่าง รู้สึกจะมี ชีส what is that cheese Gouda cheese and brie.
Gouda and there's a type of cheddar and
Gouda, brie and cheddar cheese ชีสที่มีอะนะคะ
and there's brie.
brie แล้ว มันก็จะมีหอมหอมหัวใหญ่พี่ก็เตรียมไว้แล้ว หอมหัวใหญ่ครึ่งลูก หั่นแล้วก็หั่นแบบเต๋าเต๋าเล็ก ๆ อย่างนี้ แล้วก็กระเทียม แล้วก็สับเป็น เล็ก ๆ อย่างนี้นะคะ ไข่ ไข่ สองใบค่ะ ไข่สองใบ ทีนี้ก็ cream of mushroom นะคะ cream of mushroom สองกระป๋อง เราใช้สองกระป๋อง มายองเนสหนึ่งถ้วยจริงๆแล้ว แต่ว่าเราจะตักเอาในที่เรามี อันนั้น black pepper ก็คือ pepper สีดำ The mayonnaise, maybe you can get the mayonnaise for me, the one, that one, and the spoon and แล้วก็ cracker สำหรับตบหน้า and butter too, darling. แล้วก็เนย butter เนย เนย and knife, the butter and the knife, yeah, butter and the knife. โอเค มีลูกมือค่ะ วันนี้มีลูกมือ นะคะ ง่ายๆก็เอา จานของโคสลอที่เราจะทำเนี่ยนะคะ มาแล้วเราก็ เอาเลย เราก็ทำ ผักที่เตรียมเอาไว้เห็นนะคะ พี่ก็ใส่ไปเลยค่ะ ผักใส่ไปเลย ผักใส่ไปเลย เราแล้วแต่ว่าเราจะชอบว่าผักนี้เราจะต้มสุกขนาดไหน ขนาดไหน and then แล้วก็เดอ แครอทรวมไปเลย รวมไปเลย เดี๋ยวให้คุณสตีฟมาช่วยนะ
So this is a variation of the Nancy's famous broccoli cheese.
ใส่ไปเลยค่ะ รวมไปเลย แล้วส่วนไอ้นี่เราก็ทำเตรียมเอาไว้ ที่ตอนนี้เครื่องที่ผสมนี่คือเอาละ เปิดกระป๋อง เปิดกระป๋อง cream mushroom นะคะ เปิด open cream of mushroom สอง กระป๋อง
It's just one, isn't it?
Two, because we make a full.
I think just one. <clears throat> It's okay, not too much.
จริงแล้วสองกระป๋องแต่เขาให้ใส่ เขาจะใส่กระป๋องเดียวกัน
Where we live, it's hard to get mushroom, Campbell's cream of mushroom, but this is what the recipe originally calls for.
นะคะ แล้วก็ onion หอมใหญ่ใส่ไปเลย แล้วก็กระเทียมใส่ไปเลย ใส่ไปให้หมดเลย เราก็คนคนเข้าๆกัน เสร็จแล้วก็ไข่ ไข่ตอก ใส่ไปด้วย หนึ่งใบ ไข่ สองใบ ใส่ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ pepper ใส่ไปนิดหน่อย pepper นะ มายองเนสนะคะ มายองเนสพี่ใส่พี่แบบนี้นะคะ แต่ว่าเราใช้เป็นขวดเอา แล้วก็ใส่ไปเลย ขนาดนี้ช้อนหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากัน ตอนเราคนให้เข้ากันอย่างนี้ เราก็เนยใส่ไปเลยค่ะ จริงๆแล้ว this one คนให้เข้ากันอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เนยที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ English, you can explain in English too. <laughs> Explain in everything.
Mix all the ingredients together. <laughs>
ค่ะ มันเหมือนกับง่ายๆ จับฉ่าย จับฉ่าย เสร็จแล้วก็ เราก็เอาใส่ไปด้วยกัน คนให้มันเข้ากัน แต่ถ้าเกิดมันข้นไปอย่างนี้เอานมใส่ไปนิดหน่อยก็ได้นะเนี่ย The milk,
Do you want any milk? Yeah,
yeah, oops.
I'll stretch it out a little bit.
เออ นิดนึง
You pour it in there.
เท ใส่ลงไปในนี้
Maybe half a can. You want a little bit thick, so <clears throat> just half a can. There you go.
ครึ่ง กระป๋อง เสร็จแล้วเราก็ คนให้มันเข้ากัน เทไปเลยค่ะ เทไปแล้วก็คน คนให้เข้าๆกันเลย พริกไทยเมื่อกี้ใส่ไปนะคะพริกไทยแต่ทีนี้พี่มีเตรียมไว้แล้วที่เราพริกไทยดำที่เราบดเอาไว้แล้วอะเราก็ใส่ไป พี่จะไม่ใส่เกลือนะคะเพราะว่า เนยอ่ะมันเค็มอยู่แล้ว จริงๆเรา mix ขนาดนี้นะคะเสร็จแล้วก็ ง่ายมากเลย มีคนช่วยเก็บให้อ่ะ โอเคนี่นะคะ เราเทค่ะเทไปเลย เทไปเลย ลงไปแล้วเดี๋ยวก็มาทำเรียบๆ เทไปแล้วก็มาปาดหน้าให้เรียบๆ โอ้ พี่เตรียมตอนนี้พี่ก็เปิดเตาอบนะคะไฟ180องศาเซลเซียสหรือ350องศาฟาเรนไฮต์ นะคะแล้วก็เราก็ทำอย่างนี้ไป เรียบๆจากนั้น เราก็แครกเกอร์ที่เป็นชิ้นๆนะคะแล้วก็มาบดๆอย่างนี้เราก็บดแล้วเราก็ตบหน้าไป โรยไปให้ทั่วๆค่ะ
That's a nice crispy crunch to it.
ค่ะ โรยไปให้ทั่วๆ โอเคค่ะ นี่นะคะถ้าไม่พอนะคะ
Want a little bit more?
คั้นอย่างนี้เลยค่ะ
Up here.
ค่ะ อีกไปเลยค่ะ พี่ชอบทานมากเลยแครกเกอร์เนี่ยเพราะว่าเวลามันอบแล้วมันจะกรอบ แครกเกอร์เราไม่ต้องเอาแครกเกอร์ใหม่ๆแครกเกอร์ที่เราแบบว่าอยู่ในตู้เย็นน่ะแครกเกอร์อะไรก็ได้ แต่พี่ชอบทานมากๆเลยอย่างที่บอกก็เลยใส่เยอะหน่อย มันคล้ำเหรอ มันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับเค้กที่มันน่าคล้ำอ่ะมัน นะคะใส่ไปโรยอย่างนี้แล้วตบท้ายด้วยเนยชี not เนย butter ค่ะ butter เราก็ butter มา dab dab ข้างนอก กับนี่ เนยนะคะ เราก็เลยตัดมาเลย ตัดไปแล้วก็ทำเป็น เล็กๆอย่างนี้ ใส่ไปเห็นเปล่าเห็นเนาะ เห็นนะ ใส่ไปให้ทั่วๆ อาหารพวกนี้มีชีสแล้วก็มี butter นม milk butter
What's not to like? Mushrooms and cheese and butter and
Yeah, all good ingredient นะ
actually, this is really delicious. You know, it's surprisingly delicious.
Yeah.
I remember still 20 years ago or more, first time we tried this, it was like, wow, that's really good.
Yeah, it's not really diet food.
No, this is not diet food.
<laughs> A lot of
But it has fresh vegetables in it.
vegetable.
It's not
Yeah.
completely bad food.
Yeah.
It's
แล้วก็ตบหน้านิดนึงด้วย butter
and it's easy to make actually.
ค่ะ แค่นี้เองนะคะ จากนั้นก็ไปเข้าเตาเตรียมเตาอบไว้แล้ว เอาไปเข้าเตาอบแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าyou want to put in a oven?
Well, just say it goes in the oven for
เข้าเตาอบ180 องศาเซลเซียส หรือว่า 350 องศาฟาเรนไฮต์ใช้เวลา 30 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวผลออกมาจะไปตั้งในYouTube ดูว่าผลจะออกมายังไง พี่จะวางรูปสำเร็จรูปไว้ใน Facebook ซึ่งชื่อเดียวกับ YouTube SiriMckee เหมือนกันแล้วจะไปตั้งรูปไว้ในที่เสร็จเราไปตั้งไว้ในFacebook แล้วก็วิธีทำนี้จะเข้า YouTube ค่ะ โอเคนะคะ แล้วเจอกันใหม่ มื้อหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย